OnePlus Buds Pro หูฟังจาก OnePlus จะมีฟังก์ชันหรืออะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อันดับแรกนะคะก่อนที่จะเข้าไปดูการใช้งานฟังก์ชันต่างๆ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไง เขาจะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้ที่ทุกคนเห็นนะคะ ซึ่งมันก็เวลาใส่กระเป๋าหรือว่าอะไรน่าจะใส่ค่อนข้างง่าย เพราะว่าก็ไม่ได้หนาอะไรมากนะคะ และภายนอกเขาจะมีชื่อสีชื่อว่า Matte Black ค่ะทุกคน จะเป็นสีดำด้านก็คือเป็นแบบ matte แบบนี้ ซึ่งมันดีตรงที่ส่วนตัวปอนชอบอะไรที่มันเป็นแบบ feel ด้านๆแบบนี้รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยแบบมีรอยนิ้วมืออะไรเยอะมากนะคะ แล้วก็มันก็จะดูแบบดูพรีเมียมดูสะอาดอะไรแบบนี้นะคะ ข้างหน้าก็จะมีเขียนคำว่า OnePlus อยู่ตรงนี้นะคะ และ ข้างหน้าเป็นโลโก้แบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเอาไว้เสียบสาย USB Type C นะคะ ตรงนี้ ประมาณนี้เรียบๆเลยนะคะ เป็นสีดำได้ พอเปิดขึ้นมา ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะเจอหูฟังอยู่ทางด้านในเขียนเป็นซ้ายขวา left ซ้าย right ขวานะคะ แล้วก็มีปุ่มเอาไว้กด reset ได้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านบนเขาก็จะเป็นตั้งดีไซน์มาให้เป็นแบบนี้นั่นเอง อันนี้จะเป็นดีไซน์สำหรับตัวทั้งเคสชาร์จเองแล้วก็ตัวหูฟังเอง เดี๋ยวเรามาดูว่าในกล่องปอนจะหยิบออกมาให้ดูแล้วแหละว่าในกล่องที่ได้มาเนี่ยได้อะไรมาบ้าง แต่ก่อนที่จะไปของขอนิดนึงเวลาเราปิดอะค่ะทุกคนมันจะมีเขาเรียกว่าเป็นจังหวะนิดนึงประมาณนี้ ไม่ได้แบบเหมือนเป็นฝาพับธรรมดามันก็จะแบบ เห็นไหมมันก็จะลงมาให้เป็นแบบนี้ไม่ได้เหมือนแบบเป็นฝาพับปกติประมาณนี้นะคะ และเดี๋ยวเรามาดูที่กล่องกันนะคะว่ากล่องเขาอ่ะให้อะไรมาบ้าง อันดับแรกต้องดูกล่องก่อนก็คือเป็นเอกลักษณ์ของ OnePlus เลยก็สีขาวสีแดงแบบนี้นะคะ กล่องแบบนี้โอเค ด้านหน้าด้านหลัง แบบนี้นะคะ ข้างในกล่องนะคะปอนหยิบออกมาให้ดูแล้วแหละว่าด้านในเขามีอะไรมาให้บ้าง อันดับแรกค่ะ ก็จะเป็น USB Type C เป็นแบบนี้นะคะขาวแดงเหมือนกันและต่อมานะคะก็จะมีตัวซิลิโคนมาให้ จะมีตัวซิลิโคนที่อยู่กับตัวหูฟังอยู่แล้วอ่ะคือ 1 คู่ แล้วก็จะมีมาเพิ่มให้อีก 2 คู่ รวมเป็นทั้งหมดมีมาทั้งหมด 3 คู่ด้วยกัน แล้วเขาน่ารักมากคือใส่กล่องมาให้แบบนี้อย่างดีเลย แกะออกมาให้ดูนิดนึงแล้วกันเนาะ จริงๆเขาดึงสติกเกอร์เนี้ยออกมาได้นะ เวลาจะใช้ก็ดึง ประมาณนี้ได้ ก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้น และต่อมาค่ะก็จะเป็นพวกคู่มือการใช้งานนะคะ Buds for Life เดี๋ยวปอนจะแกะให้ดูคร่าวๆแล้วกันเนาะเผื่อใครแบบอยากจะอ่านพวกคู่มือการใช้งานก็ดูจากเล่มนี้ได้นะคะ คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้สิ่งที่ทุกคนจะได้จากกล่องนะคะ ซึ่งนะคะปอนจะบอกว่าเจ้าตัว OnePlus Buds Pro ตัวนี้นะคะ เขาจะมีระบบเสียงอัจฉริยะค่ะ นั่นก็คือ Hybrid Active Noise Cancellation ค่ะ ที่จะสามารถช่วยตัดเสียงรบกวนได้สูงสุดถึง 40 เดซิเบลเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเหมาะมากๆสำหรับใครที่หลายๆคนเนาะบางครั้งต้องใช้ชีวิตหลายๆคนตัวปอนเองอ่ะก็ติดหูฟังมากๆ เพราะว่าออกไปข้างนอกอะไรใดๆทั้งสิ้นก็ตัวนี้ก็ช่วยได้ด้วยค่ะ และอีกหนึ่งอย่างที่ปอนได้ลองใช้จริงๆ แล้วก็ค่อนข้างจะชอบ ซึ่งจะบอกงี้ก่อนเบื้องต้นทุกคนเวลาเรา การได้ยินเสียงการรับเสียงเข้ามาเนี่ยแต่ละคนหูของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตัวนี้ค่ะ เขาจะมีการให้คุณสามารถปรับนะคะ การได้ยินหรือว่าการรับฟังจากหูฟังนี้ได้ตามแต่ละบุคคลนั้นๆเลยนะคะ ซึ่งการใช้งานในการปรับตรงนี้เนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวปอนจะมาลองทำให้ดูพร้อมๆกันเลย อันนี้บอกไว้ก่อนว่าเขาสามารถรองรับการใช้งานได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะคะสำหรับใครที่เป็นคอ OnePlus อยู่แล้ว ก็คือมีโทรศัพท์ของ OnePlus อยู่แล้ว สามารถใช้งานได้โดยที่คุณไม่ต้องไปโหลดแอปพลิเคชันอะไรเลย แต่ถ้าสมมุติว่าคุณเป็น Android รุ่นอื่นๆนะคะ หรือใช้ iOS นะคะ ก็สามารถไปโหลดแอปพลิเคชันค่ะ ชื่อว่า Hey Melody ได้ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวปอจะพามาดูวิธีการใช้งานต่างๆ การตั้งค่า เวลาเราสวมใส่ว่ามีการตั้งค่าอะไรบ้าง ต้องบอกก่อนว่าปอนเชื่อมต่อโดยใช้ OnePlus เหมือนกันนะคะ อันดับแรกก็คือเข้ามาที่บลูทูธนะคะ แล้วก็เปิดการเชื่อมต่อได้เลย พอเปิดฝามาปุ๊บนะคะ ขึ้นหน้าจอที่เห็นมันก็จะมีให้ขึ้นเป็น pop-up เด้งขึ้นมา เราก็กดเชื่อมต่อได้เลยค่ะ แล้วเขาก็บอกว่านำ earbud ใส่ในกล่องแล้วกดปุ่มตรงนี้ ค้างไว้ 2 วินาทีค่ะปุ๊บ เรียบร้อยเขาก็ รอแป๊บหนึ่งกำลังเชื่อมต่อ โอเค เชื่อมต่อแล้ว ตอนนี้ค่ะจะสวมใส่หูฟังเลยก็ได้ เดี๋ยวปอนใส่เลยแล้วกันเนาะ เขาก็จะขึ้นมาแนะนำนะว่า เวลาเราจะแบบควบคุมเสียงรบกวนหรือจะทำอะไรก็เนี่ยบีบก้านหูฟัง earbud ค้างไว้ หรือว่าค้างไว้ 1 นาทีเพื่อเป็นอะไรค้างไว้ 3 วินาทีเพื่อเป็นอะไรเขาก็จะมีการแนะนำต่างๆขึ้นมาแบบนี้ หรือใครอยากจะดูเป็นคู่มือแบบย่อๆ ก็สามารถคลิกไปดูได้ อันนี้ปอนสวมใส่เรียบร้อยแล้วนะเขาก็จะมีการแบบทุกคนสามารถเวลาเปิดแล้วมันมี pop-up เด้งขึ้นมาก็ดูได้ว่าแบตเหลือเท่าไหร่อะไรยังไงก็ดูกันได้ แต่สิ่งที่ปอนจะมาให้ทุกคนได้ดูนะคะ ที่ปอนบอกว่าเฮ้ยมันสามารถปรับได้ตามแต่ละบุคคลเลย เราสามารถควบคุมเสียงต่างๆได้ตามแต่ละตัวเอง เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยสมมติตัวปอนเอง หรือเพื่อนปอนเองการได้ยินการรับฟังของแต่ละคนไม่เหมือนกันมา วิธีการปรับทำยังไงนะคะ ทุกคนพออยู่ในหน้าบลูทูธแบบนี้ ให้กดเข้าไปตรงนี้ค่ะ ตัวที่มีตัว i ขึ้นมาด้านข้างนี้ เห็นไหมกดมาแล้วมันก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆ อุปกรณ์ที่จับคู่อยู่ชื่ออะไร จะยกเลิกการเชื่อมต่อหรืออะไรก็กดได้ และดูข้างล่างค่ะ เขาจะมีคำว่าฟังก์ชันของหูฟัง earbud ก็จิ้มเข้าไปได้เลยนะคะ นี่ทุกคนก็จะเห็นเป็นเมนูอื่นๆเยอะมากอันนี้ซึ่งถ้าใครที่ใช้ OnePlus อยู่แล้ว ไม่ต้องโหลดแอปพลิเคชันอะไรเพิ่ม เข้ามาในการตั้งค่าแบบนี้ได้เลย แต่อย่างที่บอกว่าถ้าใครไม่ได้ใช้ OnePlus ก็ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก็จะสามารถตั้งค่าแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ปอนใส่นะคะ ตรงควบคุมเสียงรบกวนเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันให้เลือกเป็นความโปร่งใสหรือว่าจะปิดไปเลยก็จะมีไม่มีแบบเขาเรียกว่าไม่มีการใช้เป็นฟังก์ชันการตัดเสียงรบกวนใดๆเลยก็มี หรือจะเลือกเป็นการตัดเสียงรบกวนก็มีทั้งอัจฉริยะแบบ สูงสุดไปเลยก็สามารถตั้งค่าได้ประมาณนี้เดี๋ยวปอนปิดไว้ก่อนนะมาค่ะทุกคนและเลื่อนลงมาข้างล่างระบบควบคุมหูฟังเขาจะมีการบอกเยอะมากเลยนะเนี่ยบีบแล้วปล่อยก้านหูฟัง earbud อย่างรวดเร็วคือการเล่นหรือว่าการหยุดเพลง บีบแล้วปล่อยแบบเร็วๆไม่ต้องค้างไว้บีบปุ๊บแล้วก็ปล่อยเลยจะเป็นการ play ไปหรือเล่นเพลงไปหรือว่าจะ stop เพลงก็บีบได้หรือถ้าสมมุติว่าเราบีบก้านหูฟัง2ครั้งตึ๊ดๆอย่างนี้นะคะก็จะเป็นการเลื่อน track ต่อไปหรือ3ครั้งก็จะเป็นการเป็น track ก่อนหน้าหรือบีบแบบค้างไว้เลยก็จะเป็นการตัดเสียงรบกวนหรือว่าเปลี่ยนการตัดโหมดเป็นเสียงรบกวนต่างๆมาครับเลื่อนลงมาข้างล่างค่ะทุกคนจะมีฟีเจอร์พิเศษต่างๆเนี่ยทุกคนก็สามารถเลื่อนดูได้และเลื่อนลงมาทางด้านล่างค่ะเขาจะมีเขียนเป็นเมนูว่าทดสอบหูฟัง earbud ค่ะมีหลายเมนูมากแต่ขอเลือกเมนูแรกก่อนนะเขาจะเขียนว่าการทดสอบความพอดีของหูฟังคลิกเข้าไปได้เลยทุกคนคือเวลาใส่หูฟังอ่ะเขาจะบอกแล้วว่าเฮ้ยข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยคือพอดีแล้วหรือยังไงอ่ะเดี๋ยวปอลองดูกันนี่เห็นไหม ขึ้นมาแล้วข้างหนึ่งคือดี ข้างหนึ่งคือปานกลางถ้าสมมติอันนี้ปอนแนะนำว่าถ้าเวลาเราสวมใส่หูฟังแล้วรู้สึกว่ามันไม่กระชับหรือว่าใส่แล้วมันหลุดบ่อยหรือใส่แล้วรู้สึกมัน ขยับนิดนึงก็หลุดอะทุกคนอย่างที่บอกว่าเขามีซิลิโคนมาให้ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสรีระของหูแต่ละคนนะคะใส่ให้ถ้าสมมติว่าถ้ามันดีแล้วอะค่ะมันก็จะขึ้นเป็นแบบยอดเยี่ยมหรือว่าเป็นดีแบบนี้แต่อันนี้ก็คือดีกับปานกลางเราก็สามารถไปลองปรับกันได้มาค่ะต่อมาเมนูการบูสต์เสียงแบบปรับ เปลี่ยนในรูปแบบของคุณ เข้ามาอันนี้จริงๆอะปอได้ทำการทดสอบไว้แล้วแต่ว่าจะมาทดสอบเริ่มใหม่ไปพร้อมๆกับทุกคนอันนี้สำหรับใครที่อยากให้ทุกคนลองเข้ามาในเมนูนี้นะคะถ้าใครได้แบบทำการซื้อไปคืออย่างที่บอกว่าการฟังแต่ละคนไม่เหมือนกันมาเริ่มกันเลยแล้วสามารถบันทึกได้หลายบันทึกด้วยสมมติว่าโอเคเราใช้ร่วมกับ พี่ชายของเรา บันทึกที่1ก็เป็นของเราบันทึกที่2ก็เป็นของพี่ชายของเราอะไรแบบนี้นะคะมาค่ะกดเริ่มต้นนะคะเขาบอกว่าใช้เวลาประมาณ3นาที ไปต่อเนี่ยปอนใส่เขาจะถามว่าคุณได้ยินเสียงไหม ได้ยินหรือไม่ได้ยินก็ตอบไปได้เลย ในตอนที่ปอนกำลังทำการทดลองนะคะทุกคนเขาจะขึ้นแบบเขียนข้างบนบอกไว้ว่าแนะนำนะให้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่แบบ เงียบๆหรือว่าอยู่ในห้องที่ไม่มีเสียงรบกวนอะไรอะมันจะสามารถบูสต์เสียงหรือว่าปรับเปลี่ยนได้แบบดีมากกว่าที่เราอยู่ข้างนอกเพราะไม่งั้นเราจะแบบทำการได้ยินเสียงจริงๆเราอาจจะได้ยินแต่ว่าเราอยู่ข้างนอกไงมันเลยอาจจะไม่ได้ยินก็อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เงียบๆจะโอเค โอเค นี่นะคะพอเราทดสอบทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเสร็จเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่เนี้ยค่ะด้านล่างนะคะก็จะเป็นแผนการบูสต์เสียงสำหรับตัวเราเองเนี่ยเขาจะขึ้นมาแบบนี้ให้ทุกคนได้ดูเลยว่าแต่ละคนจะมีตรงเนี้ยเป็นแผนที่ไม่เหมือนกันนะคะอย่างที่บอกว่าเขาสามารถควบคุมแล้วก็ปรับเปลี่ยนได้ตามแต่ละคนนะคะแล้วเขาก็จะมีให้ลอง test ด้วยนะว่าข้างล่างเนี่ยว่าก่อนกับที่เราจะทำการ boost เสียงสำหรับตัวเราเองกับหลังแล้วอะเวลาเราฟังเพลงแล้วมันต่างกันยังไงก็สามารถลองทดสอบตรงนี้ได้นะคะและต่อมานะคะก็คือมีหูฟังนอกจากการใช้งานในการพูดคุยแล้วนะคะทุกคนก็จะเป็นในเรื่องของการฟังเพลงนะคะตัวนี้เบสหนักแน่นแล้วก็ทรงพลังมากๆนะคะเพราะว่าเจ้าตัว Dynamic Driver ของเขาอะ 11 มิลลิเมตรเลยทีเดียวนะคะและต่อมาเมื่อกี้พูดถึงการฟังเพลงการใช้งานนะคะการไมค์ของเขาการรับเสียงของเขานอกจากเราฟังแล้วเนาะมันก็จะมีการพูดคุยกันรับเสียงเขาปอนมีตัวอย่างด้วยซึ่งปอนนะคะไปทดลองแล้วก็ทดสอบให้ทุกคนได้ดูแล้วปอนไปอยู่ตามท้องถนน <laughs> ที่มีรถสัญจรผ่านไปผ่านมาโดยที่ปอนจะลอง ใส่หูฟังนะคะแล้วก็ลองพูดดูว่าเวลาคนที่เขาเป็นปลายสายของเราเนี่ยเขาได้ยินเสียงของเราเป็นแบบไหนไปดูกันค่ะ
และนี่นะคะทุกคนตอนนี้ค่ะปอนใส่หูฟัง OnePlus Buds Pro อยู่นะปอนจะมาพิสูจน์ให้ทุกคนได้ดูว่าในเรื่องของการตัดเสียงรบกวนอ่ะมันเป็นประมาณไหนเพราะว่าตอนนี้ อยู่ริมถนนแบบนี้เลย ก็จะมีเสียงรถผ่านไปผ่านมาแล้วเนี่ยเสียงที่ทุกคนกำลังจะได้ยินก็คือเขาจะช่วยตัดเสียงรบกวนได้แบบนี้เลยและนี่นะคะก็จะเป็นตัวอย่างจากการที่ปอนไม่ได้ใส่หูฟังเลยพูดเป็นแบบนี้เลยมันก็จะเห็นถึงความแตกต่างที่แบบเยอะมากๆเพราะว่าก็จะมีเสียงรบกวน และด้วยความที่เราใส่แมสอยู่เหมือนกันเสียงมันก็จะไม่ได้ชัดขนาดเวลาปอนใส่หูฟังเพราะใส่หูฟังมันก็เหมือนแบบมีไมค์ในตัวเสียงก็จะชัดขึ้นด้วยค่ะ
และอย่างที่ทุกคนได้ยินหรือว่าได้ฟังเองแบบเมื่อกี้เรียวๆนะเวลาปอนใส่หูฟังแล้วปอนพูดอะเสียงปลายสายหรือว่าเสียงที่ทุกคนได้ยินอะมันจะค่อนข้างชัดกว่าเยอะมากๆกว่าที่ปอนไม่ได้ใส่หูฟังปอนรู้สึกว่าเขาก็เหมือนเป็นแบบเป็นไมค์ในตัวให้ด้วยเนาะเวลาใครจะมีธุระต่างๆหรือว่าเวลาคุยโทรศัพท์เวลาอยู่ตามท้องถนนหรือว่าพื้นที่ที่มันมีเสียงนู่นเสียงนี่ตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยค่ะแล้วก็ในเรื่องของการทนทานแล้วก็ การกันน้ำกันเหงื่อนะคะ พูดถึงหูฟังก่อนต้องเปิดให้ดูด้วยนะคะ พูดถึงเจ้าตัวหูฟังเนี่ยกันน้ำกันเหงื่อนะคะ ระดับ IP5512 นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะแบบเหงื่อใครต่างๆ ออกกำลังกายนิดหน่อยก็อันนี้ได้นะคะ แต่สำหรับเจ้าตัวเคสเนี่ยกันน้ำระดับ IPX4 นั่นเองค่ะ และในเรื่องของแบตเตอรี่นะคะ เขามาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่นะ สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนานสูงสุด 38 ชั่วโมงค่ะ แต่สำหรับตัวหูฟังเองเนี่ย เมื่อคุณจะฟังเพลงหรือว่าดูหนังฟังเพลงต่างๆ ใช้งานนะคะ เมื่อชาร์จเต็มเนี่ยจะสามารถใช้งานได้สูงสุด 7 ชั่วโมงนั่นเอง และสำหรับการชาร์จหรือว่า warp ชาร์จนะคะทุกคน ชาร์จ 10 นาที ใช้งานได้สูงสุด 10 ชั่วโมง และอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญนะคะนี่ก็ดีมากนี่ปอนวางให้ทุกคนดูอยู่ อันนี้เราชาร์จอยู่นะ ตัวนี้ค่ะรองรับการชาร์จไร้สายด้วยทุกคนเห็นไหมปอนวางกับเจ้าตัว power bank อยู่ เห็นสีแดงๆไหมอ่ะหมุนให้ดู อันนี้คือชาร์จอยู่นะ รองรับการใช้งานการชาร์จนะคะ แบบไร้สายด้วยค่ะ และสำหรับใครที่อยากได้เจ้าตัวหูฟัง OnePlus Buds Pro ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 4,999 บาทค่ะ สามารถหาซื้อได้แล้วนะคะที่ www.tgphone.com ค่ะ หรือ Lazada ร้าน TG Phone Shopee ร้าน TG Phone Official Store ค่ะ JD Central ค่ะ ร้าน TG Phone รวมไปถึง K Plus ร้าน TG Phone แล้วก็ที่ร้าน TG Phone ทุกสาขาได้เลยนะคะ มีผ่อน 0% กับบัตรเครดิตที่เข้าร่วมรายการ ส่งฟรีถึงบ้านและสามารถส่งด่วนภายใน 3 ชั่วโมง และก็ยังมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ